เริ่มแล้วอย่างยิ่งใหญ่ งานฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม มกราคมนี้ สิบห้า วันเต็ม เมื่อเย็นวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เวทีกลางในงานฤดูหนาว นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานฤดูหนาว นางสาวเชียงใหม่และงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณลานด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางวิยดา นราดิศร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสี่ท่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด รวมถึงผู้แทนนายกอบจ.เชียงใหม่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมเป็นเวลา สิบห้า วัน เพื่อสืบสานงานประจำปีที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้จัดต่อเนื่องมาเป็น ระยะเวลาอย่างยาวนาน อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดี ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับ สถานประกอบการและประชาชนในพื้นที่ ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การประกวดนางสาวเชียงใหม่ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณี การจัดนิทรรศการของหน่วยราชการ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น การประกวดรำวงย้อนยุค การประกวดพืชผลทางการเกษตร การเดินแบบผ้าไทย การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP ของดีจาก ยี่สิบห้า อำเภอ การแสดงดนตรีของนักเรียนและเยาวชน รวมถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าของร้านดังจากแพลตฟอร์มออนไลน์และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้บนเวทีกลางยังจัดให้มีกิจกรรมทุกวันตลอดการจัดงานเพื่อสร้างสีสันและให้ชาวเชียงใหม่ได้มีส่วนร่วม สำหรับการจัดประกวดนางสาวเชียงใหม่ได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เก้าสิบสาม แล้วโดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด บุปผางามแห่งเวียงพิง เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ในการเป็นทูตทางวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อสังคมให้แก่องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน และเป็นตัวแทนในการประกวดเวทีระดับประเทศและระดับนานาชาติ ซึ่งผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ จะได้รับมงกุฎเพชร สายสะพายและถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้ยังมีตำแหน่งขวัญใจมหาชนอีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่าง มากคือกิจกรรมจากเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่การจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลสร้างรายได้เพื่อภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ โดยในปีนี้การจัดทำสลากจำนวน สองแสน ฉบับราคาฉบับละ หนึ่งร้อย บาท โดยจะออกรางวัลในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เวทีกลาง ภายในงาน ปีนี้รางวัลที่หนึ่งเป็นทองคำแท่งหนัก ห้าสิบจุดห้าสิบ บาท คิดเป็นมูลค่า สามล้าน หนึ่งแสน บาท และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมทั้ง มูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ด ล้านบาท ในโอกาสนี้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้สนับสนุนการจัดงานจากนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมกับอีกหลายหน่วยงานที่เป็นผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน